สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา เก้านาฬิกาสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคณะกรรมการมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ และพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สอวน โดยมีวาระการประชุมประเด็นสำคัญได้แก่การจัดงานสองทศวรรษ น้ำพระทัยสมเด็จเจ้าฟ้าสู่โอลิมปิกวิชาการส่วนภูมิภาค สรุปผลการดำเนินงานในรอบปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ค่าย สอวน ห้า สาขาวิชาหลักได้แก่ คณิตศาสตร์ คอมพิวเตอร์ เคมี ชีววิทยาและฟิสิกส์ ค่าย สอวน สาขาวิชาอื่นๆได้แก่ ดาราศาสตร์ ภูมิศาสตร์ วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศ วิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และอาเซียนไซแอนซ์แคมป์ การดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่การแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระดับชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระดับนานาชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการตำราวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ของมูลนิธิ สอวน การให้ทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้แก่ทุนโอลิมปิกวิชาการสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และทุนการศึกษามูลนิธิ สอวน นอกจากนี้ยังมีเรื่องเสนอเพื่อพิจารณาเช่น งบการเงินของมูลนิธิ การพิจารณาเห็นชอบเรื่องแผนปฏิบัติงานและแผนการใช้จ่ายของมูลนิธิ สอวน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้น เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีเสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ครั้งที่ สามสิบสาม ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ มีผู้บริหารสถาบันเฝ้าทูลละอองพระบาทณห้องประชุม เก้าหนึ่งสอง ชั้น เก้า อาคารสิรินธรานุสรณ์ หกสิบ พรรษา สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย มีระเบียบวาระการประชุม สาม วาระที่สำคัญได้แก่ การรับรองรายงานการประชุมสภาสถาบันครั้งที่ สามสิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การวางแผนอัตรากำลังบุคลากรสถาบันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การบันทึกความร่วมมือทางวิชาการเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ระหว่างกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ร่วมกับสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย นอกจากนี้ยังมีการแต่งตั้งคณะกรรมการชุดต่างๆ ที่มีกรรมการสภาสถาบันเป็นองค์ประกอบ อาทิคณะกรรมการบริหารงานบุคคล คณะกรรมการการเงิน คณะกรรมการติดตามการตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงานสถาบัน คณะกรรมการธรรมาภิบาลและจริยธรรม คณะกรรมการบริหารความเสี่ยง คณะกรรมการตามกฎกระทรวง การจัดกลุ่มสถาบันอุดมศึกษา พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมถึงการรายงานเรื่องบทบาทของสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยในการเป็นจิตอาสาช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลสังกัดกรมแพทย์ทหารบกและโรงพยาบาลตำรวจ ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าพลโทชาญชัยติขปัญโยเจ้ากรมแพทย์ทหารบกรับมอบชุดอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์หรือ พี เอ พี อาร์ พระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงรวม ห้าสิบสี่ ชุดเพื่อบรรเทาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า โดยจะนำไปมอบให้แก่โรงพยาบาลสังกัดกรมแพทย์ทหารบกรวม เก้า โรงพยาบาลประกอบด้วยโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโรงพยาบาลอานันทมหิดลโรงพยาบาลค่ายสุรนารีโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีโรงพยาบาลค่ายกาวิละและโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ และที่โรงพยาบาลตำรวจพลตำรวจโทโสภณรัตน์สิงหจารุนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจรับมอบอุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์หรือ พี เอ พี อาร์ พระราชทานจำนวน หก ชุดโดยโรงพยาบาลตำรวจมีเตียงรองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เตียงและมีเตียงรองรับผู้ป่วยติดเชื้อที่มีอาการไม่รุนแรงที่ Hospital จำนวน สองร้อย เตียงปัจจุบันมีผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษารวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์และโรงพยาบาลสงขลา ที่โรงพยาบาลเวชการุณรัตน์เขตหนองจอกนางภากมลรัตตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นผู้แทนส่งมอบอุปกรณ์ปกป้องกันระบบหายใจชนิดใช้พลังงานจากแบตเตอรี่หรือ พี เอ พี อาร์ พระราชทานจำนวน สอง ชุดมีนายแพทย์สุรชัยภูมิพิพัฒน์ผลผู้อำนวยการโรงพยาบาลเวชการุณรัตน์เป็นผู้รับมอบโรงพยาบาลเวชการุณรัตน์ได้ปรับปรุงพื้นที่เป็นหอผู้ป่วยโควิด หนึ่ง และ สอง รองรับผู้ป่วยรวม ยี่สิบสี่ เตียงและรับผิดชอบโรงพยาบาลเอราวัณ สอง ณ ศูนย์กีฬาบางกอกอารีนาเขตหนองจอกที่ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามขนาด สี่ร้อย เตียง และที่โรงพยาบาลสงขลารองศาสตราจารย์สัญชัยกลิ่นพิกุลผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานทดแทนสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นผู้แทนส่งมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานจำนวนสิบเครื่องเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีความสำคัญในการรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะพร่องออกซิเจนและผู้ป่วยภาวะวิกฤตที่ไม่สามารถหายใจได้เพียงพอหรืออยู่ในภาวะหยุดการหายใจจากสาเหตุต่างๆ มีนายแพทย์ศักดาอันพาสผู้อำนวยการโรงพยาบาลสงขลาเป็นผู้รับมอบปัจจุบันโรงพยาบาลดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า จำนวน สามสิบ คนและยังรับผิดชอบโรงพยาบาลสนามจิตเวชมีผู้ป่วยรักษาอยู่ แปดสิบ คนและรับผิดชอบโรงพยาบาลสนามในเรือนจำมีผู้ป่วยรักษาอยู่ ห้าร้อยแปดสิบ คน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานวัตถุดิบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่โครงการกล่องอาหารปันสุข วัดปทุมวนารามราชวรวิหารมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและโรงเรียนวัดปทุมวนารามในพระราชูปถัมภ์สนองพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกดำเนินโครงการกล่องอาหารปันสุขกล่องขนมปันสุขและถุงยางชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานวัตถุดิบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่โครงการและในวันนี้ได้นำกล่องอาหารปันสุขไปส่งมอบที่หน่วยบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ศูนย์การค้าสยามพารากอนชุมชนซอยเปี่ยมสุขชุมชนในเขตพระโขนงแฟลตสน.ปทุมวันและโรงพยาบาลศิริราช จิตอาสาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดีโดยจัดทำอาหารกล่องไปมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ในวันนี้ที่โรงพยาบาลลาดกระบังกรุงเทพมหานครโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีและโรงพยาบาลสนามในสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้เชิญทรัพย์ส่วนพระองค์สิ่งของประทานไปมอบให้แก่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตด้วยทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของเด็กและบุคลากรในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ที่อาคารฉัตรชมพู สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตจังหวัดปทุมธานี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยธรกิติคุณ โปรดให้นายบุญเชิดกันภัย รองผู้อำนวยการกองงานในพระองค์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เชิญทรัพย์ส่วนพระองค์ ข้าวหอมมะลิในโครงการเกษตรอาทิตยธรจำนวน หนึ่งพัน กิโลกรัม ตุ๊กตาเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และสิ่งของจำเป็นสำหรับการดูแลเด็ก ไปมอบให้แก่สถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิต ด้วยทรงห่วงใยในความเป็นอยู่ของเด็ก รวมถึงข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ พร้อมกันนี้ประทานเลี้ยงอาหารกลางวัน เมนูไก่ทอดและพิซซ่าแก่เด็กๆสถานสงเคราะห์เด็กอ่อนรังสิตจังหวัดปทุมธานีให้การอุปการะเลี้ยงดูเด็กตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุ หก ปี ที่ประสบปัญหาทางสังคมทั้งหญิงและชาย เป็นเด็กถูกทอดทิ้งตามโรงพยาบาล เด็กเร่ร่อนพลัดหลง เด็กกำพร้าไร้ที่พึ่ง โดยให้การสงเคราะห์ด้านปัจจัยสี่ การพัฒนาด้านร่างกายจิตใจ อารมณ์ สังคมและสติปัญญาให้เป็นไปตามวัย เพื่อให้เด็กได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของครอบครัว ชุมชนสังคมและประเทศ ปัจจุบันมีข้าราชการและเจ้าหน้าที่จำนวน เก้าสิบหก คน มีเด็กชายและหญิงในความอุปการะจำนวน สองร้อยสิบสี่ คน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้ว